ครับ สวัสดีครับ มาทำอะไรเอ่ย วันนี้จะทำไก่สามรสซอสมะขามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่เราทำการทอดไก่นะครับ นี่ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ เราจะทำซอสน้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ ให้เขาเดือดนะครับ เดือดแป๊บหนึ่ง จากนั้นใส่น้ำตาลทรายครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ เดี๋ยวค่อยมาชิมรสดูนะครับ ใส่น้ำตาลทราย ถ้าชอบเผ็ดใส่พริกป่น จากนั้นใส่เกลือครับ นิดหนึ่งครับ ใส่เกลือลงไปครับ พอดีพอดีนะครับ ครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ลงไปนี้ แล้วก็ผงนัวจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใครชอบก็ใส่นะครับ แต่ของผมไม่ใส่นะครับ แล้วก็เคี่ยวเข้าไปครับ เคี่ยวจนกว่าเขาจะเหนียวนิดนึงนะครับ นี่และเคี่ยวไป และนี่ไก่ที่เราทอดไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงไปคลุกครับ นี่เกือบได้ที่แล้วนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานถ้าเราต้องการใส่พริกก็ใส่ลงไปนะครับ ถ้าใส่พริกป่นแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่พริกป่นลงไปนะครับ ก็จะออกเปรี้ยวเค็มหวานนะครับ รสชาติ ถ้าใครชอบนี้ไปปุ๊บก็ตัดลงไปนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ ใส่ไก่ที่เราทอดไว้นะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ให้เขาตุ๋นเข้าเนื้อนะครับนี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วให้เขาตุ๋นเข้าเนื้อเขาครับ แล้วก็จะมีใบมะกรูดทอดอยู่ในนี้ด้วยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเขาจะแทรกเข้าเนื้อของเขานะครับ เป็นไก่สามรสนะฮะไก่เราทอดไว้กรอบแล้ว เราจะทำให้ตัวกรอบนะมันก็จะกินง่ายขึ้นนะครับนี่ฮะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆใบมะกรูดกินได้นะครับ ใบมะกรูดนะครับ เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยได้นะครับพริกไทยป่นแต่ผมไม่ใส่นะครับเดี๋ยวเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆครับ จนความเหนียวเข้าแทรกเนื้อไก่นะครับ สูตรของใครเป็นแบบไหนแล้วแต่นะครับ แต่ของผมสูตรของผมแบบนี้ จะให้เขาแทรกเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ เดี๋ยวดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับนี่ของผมใช้โครงท้ายนะ ผมชอบกินนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเลยเป็นปีกบนเป็นปีกตัดหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็คือแทะกระดูกแทะอะไรอย่างเงี้ย แล้วกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเดี๋ยวให้ความเหนียวเขาได้ที่นะครับ เดี๋ยวให้ความเหนียวเขาได้ที่นิดนึง ครับนี่แห้งเสร็จแล้วนะครับ แห้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใส่จานเลยนะครับ เคี่ยวออกไปและแห้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่จานเลยนะครับน่ากินไหมเอ่ย นะครับเนี่ยแล้วเวลาไปปุ๊บน้ำเขาจะแทรกเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ ใบมะกรูดกินได้นะครับ เสร็จไม่ต้องให้แห้งมากนะครับ น้ำก็จะคลุกคลิกนะครับ เดี๋ยวเขาจะไหม้ ครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกเปรี้ยวหวานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไก่สามรสไก่ซอสมะขามนะครับ วิธีทำก็อยู่ในนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับน่าทานไหมครับ นี่ครับ มาครับมาครับใครหิวมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีนะครับ